ครับสวัสดีครับพี่น้อง DK ฟาร์มกบสุขุทุกคนนะครับมื้อนี้สิพาพี่น้องเฮามาเบิง ลูก อ๊อดเฮานะครับ ซึ่งอายุ สามสิบ มื้อพอดีนะเป็นลูกกบรุ่นสุดท้ายของ DK ฟาร์มกบของเฮาที่ผลิตในปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นี่นะครับ มาเบิ่งครับว่ามันโตใหญ่ส่ำใดนะครับเนี่ย เฮาเพาะรุ่นนี้เป็นรุ่นสุดท้ายนะครับ เริ่มเป็นขาแล้วครับนะเริ่มเป็นขาแล้ว นะ ซี เอ สามสิบมือครับ อยู่ในนี่คาดว่าน่าจะประมาณ หลายอยู่ครับเนี่ย นะลูกอ๊อดรุ่นสุดท้ายของเฮาของปี
ก็ไปกลมน้อยเหรอกลมน้อยเหรอ
การผลิตนี่เริ่มเป็นขาแล้วครับ เป็นโตแล้วเนี่ยเป็นโตเป็นขาแล้วนะครับ นะมื้อนี้เฮาล้างบ่อใหม่ ล้างบ่อใหม่นะครับ นะ ก็ถ้าเบิ่งนะครับว่าอีกจะประมาณจักเดือนหนึ่งนะก็สิโตใหญ่ขึ้นไปกว่านี้อีกนะครับ แล้วเขาก็สิจับไปลงบ่อดินนะครับ เริ่มเป็นขาแล้วนะครับ เริ่มเป็นขา การให้น้ำเขาก็บ่ให้น้ำมันหลายนะครับ เพื่อมันไปอยู่บนบกได้ แล้วให้น้ำหลายมันสิตายครับ มันสิตาย นะครับก็ฝาก
นี่ค่ะ
กดติดตามกดไลค์กดแชร์ขอบ DK ฟาร์มกบนะครับ ครับ สวัสดีครับ